สวัสดีครับ ฟังข่าววันนี้กันก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้มีข่าวฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ดังนั้นจะเปิดด้วยข่าวฟุตบอลไทยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์บอลกันนะครับ อิบสันเมโลของสุโขทัยพักสามสัปดาห์นะครับ จากอาการกล้ามเนื้อขาหนีบฉีกนะครับ มีสื่อจากประเทศออสเตรเลียนั้น ลงข่าวว่า เอ่อบุรีรัมย์นะครับ สนใจนักเตะชื่อแบรนดอนโอนีเป็นกอง กองกลางทีมชาติออสเตรเลียจากทีมโปฮังสตีลเลอร์สในเคลีกมาเสริมทัพใน ช่วงเลกที่สองนะครับ ก็นักเตะวัย ยี่สิบหก ปีคนนี้นั้นอยู่กับสตีลเลอร์สได้อันดับสามในตารางนะครับ ก็มีรายงานว่าจะเข้ามาแทนอักบาอิสมาตุลาเยฟนะครับก็เป็นกองกลางของอุซเบกิสถานนะครับ ก็ตัวเขาเพิ่งมาเล่นต่างประเทศครั้งแรกนะครับแล้วก็อาจอาจจะได้ย้ายประเทศต่อไปอีกนะครับ ในส่วนของผลฟุตบอลเมื่อวานนี้นะครับสั้นๆก็จอร์แดนชนะซีเรีย หนึ่งศูนย์ สหรัฐชนะปานามา หกสอง ประมาณนี้นะครับไปกันที่ ฟุตบอลวันนี้กันบ้างนะครับ วันนี้มี ในส่วนของ อุ่นเครื่องนะครับบังกลาเทศกับเนปาลคู่นี้เตะหกโมงเกาหลีใต้กับกาตาร์ ก็สองทุ่มนะครับญี่ปุ่นกับเม็กซิโกตีสามนะครับ มีแค่นี้นะครับอ๋อเอาแอฟริกา นิดนึงมีลุ้นอยู่ในส่วนของฟุตบอลแอฟคอนนะครับก็คู่ที่น่าสนใจนะครับก็จะมีมาดากัสการ์ไอวอรี่โคสต์เล่นกันสองทุ่มนะครับคู่อื่นที่เล่นสองทุ่มมีซูดานกับกาน่า นะครับห้าทุ่มมีแองโกลากับคองโกดีอาร์นะครับโมร็อกโกไปเยือนแอฟริกากลางนะครับเออเซียราลีโอนเจอไนจีเรียคู่นี้เจอกันนัดก่อนหน้านี้ที่ไนจีเรียนำสี่ลูกแต่ชนะไม่ได้นะครับโตโกเจอกับอียิปต์ นะครับแล้วก็ตี สองนะครับ นามิเบียเจอกับมาลีแทนซาเนียเจอตูนิเซียนี่ประมาณนี้นะครับให้มีโปรแกรมเฉยๆ ในส่วนของ Nations League นะครับ ก็วันนี้มีเกมเอาลีก A ก่อนที่สปริตนะครับโครเอเชียเจอกับโปรตุเกสที่แซงเดนีฝรั่งเศสเจอสวีเดนแต่กลุ่มนี้ฝรั่งเศสเข้ารอบไปแล้วนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นสเปนเจอกับเยอรมนีที่เซวิลนะครับและก็สวิตเซอร์แลนด์เล่นที่ลูเซิร์นเจอกับยูเครนก็ คือมองแล้ว เออสเปนได้เปรียบแต่เล็กๆเท่านั้น นะครับ สวิตเซอร์แลนด์ยูเครนยังเชื่อใจยูเครนนะครับอ่ะลีก C นะครับที่ลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กเจอกับอาเซอร์ไบจานมอนเตเนโกรเจอกับไซปรัสที่โปโกริซ่านะครับที่สองสี่สิบห้าลีก D มีมอลตาเจอหมู่เกาะแฟโรที่ทาคาลีที่อันดอราลาเวลาอันดอราเจอกับลัตเวียที่ยิบรอลตายิบรอลตาเจอกับลิกเทนสไตน์นะครับ นี่คือประมาณนี้ในส่วนของ Nations League นะครับ ผล เอ็น เอฟ แอล ทั้งหมดในสัปดาห์นี้นะครับก็โคลชนะ Titans สามสิบสี่ สิบเจ็ด Texans แพ้ Browns เจ็ดต่อสิบนะครับ Washington แพ้ Lions ยี่สิบเจ็ด สามสิบ Buccaneers ชนะ Panthers สี่สิบหก ยี่สิบสาม นะครับ Eagles แพ้กับ Giants สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด Jaguars แพ้ Packers ยี่สิบ ยี่สิบสี่ Bills แพ้ Cardinals สามสิบ สามสิบสอง นะครับ Chargers แพ้ Dolphins ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า Broncos แพ้ Raiders สิบสอง สามสิบเจ็ด Seahawks แพ้ Rams สิบหก ยี่สิบสาม Bengals แพ้ Steelers สิบต่อสามสิบหก Niners แพ้ Saints สิบสามต่อยี่สิบเจ็ด Ravens แพ้ Patriots สิบเจ็ด ยี่สิบสาม Vikings บุกชนะ Bears สิบเก้า สิบสาม นะครับ Bears มีจังหวะวิ่งของคอดาเรลแพตเตอร์สันหนึ่งร้อยสี่หลาตอน ต้น quarter สามก็จริงแต่ก็ไม่พอนะครับ ก็เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับ Dolphins Colts Rams นะครับ แน่ๆเนี่ยกลุ่มนี้แล้วก็ที่เหลือก็ลดหลั่นกันไปนะครับนี่คือ เอ็น เอฟ แอล ขออภัยนะครับมีข่าวจากฝั่ง ยุโรปอีก อ๋อนิดหน่อยผมไม่รู้จะรายงาน เอ็น เอฟ แอล ทำไมนะครับแต่โอเคลิวิสแฮมิลตันจะกำลังจะคุยเรื่องสัญญากับโตโต้วูฟนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ข่าวที่น่าสนใจอะไรมากมายเนื่องจากว่าก็น่าจะได้ อยู่ในทีมต่อไปอยู่แล้วนะครับก็อเล็กซ์เตลิสนะครับนักเตะแมนยูไนเต็ดที่ติดโควิด สิบเก้า ก็กำลังจะตรวจหาเชื้ออีกรอบหนึ่งคือถ้าไม่มีเชื้อยูไนเต็ดก็อยากให้กลับมาเล่นแล้วนะครับ กอล์ฟโซไฮม์คัพนะครับที่ก็คือเป็นไรเดอร์คัพเวอร์ชัน ทีมหญิงนะครับ ก็จะเล่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็จะจัดติดกันในปี สองพันยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ เพื่อให้หนีตารางไรเดอร์คัพนะครับ ก็ ในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นจะเล่นกันที่สเปน ปี สองพันยี่สิบสี่ จะไปเล่นที่สหรัฐอเมริกา นะครับ เหมือนกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แหละ ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟในรัฐโอไฮโอนะครับ ในปีหน้าในการแข่งขันโซไฮม์คัพนะครับ ในส่วนของ เอ ที พี Finals นะครับ เอาผู้ชายก่อนนะครับ ก็โนวัคโจโควิชชนะเดียโกชวาสมัน หกต่อสาม หกต่อสอง นะครับ เอาชายเดียวก่อนขออภัย ดานิลเมดเวเดฟชนะอเล็กซานเดอร์เซเวเรฟ หกต่อสาม หกต่อสี่ นะครับ วันนี้มีราฟาเอลนาดาลกับโดมินิกทีม สามทุ่ม และอีกคู่เป็นสเตฟานอสซิซิปาสกับอังเดรรูเบลฟตอนตีสาม ประเภทคู่กันบ้างนะครับ เกมเมื่อวานนี้ก็ เอ่อมีมาร์เซลกราโนเลสกับโฮราซิโอเซบาลอสชนะ ไมเคิลวีนัสกับจอห์นเพียร์ส เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อสอง และ เจ็ดต่อห้า นะครับ อีกคู่หนึ่งเป็นบรูโน่โซเลสกับมาเตปาวิชนะครับ ก็เอาชนะเจเกมเมเซอร์กับเอดูอาโรเชวาเซลิน หกต่อเจ็ด ไทเบรก หกต่อแปด หกต่อหนึ่ง และซุปเปอร์ไทเบรก สิบต่อสี่ นะครับ ชายคู่ ขอโทษนะครับ ชายคู่วันนี้มีอังเดรสมิธกับเควินคาวิสเจอกับลูคัสคูโบกับมาเซโลเมโลคู่นี้หนึ่งทุ่ม และอีกคู่หนึ่งตอนตีหนึ่งนะครับ ราจีฟแรมกับ โจเซเซเรสวิลลี่นะครับเจอกับเวสลีย์คูฮอลกับนิโคลัสเมติกนะครับรายงานให้ทั้งชายเดี่ยวและชายคู่เลยนะครับ เอาข่าว เอ็น บี เอ กันบ้างนะครับ เอ็น บี เอ เนี่ยเดอร์มาเดโรซานผู้เล่นของซานโตนิโอสเปอร์สนะครับเตรียมจะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับเดโรซานบอกไว้ก็เอ่อปีที่แล้ว ยี่สิบสองจุดหนึ่ง แต้ม ห้าจุดห้า rebound ห้าจุดห้า แอสซิสต์ สามสิบสี่จุดหนึ่ง นาทีต่อเกมนะครับ ก็ดีตัวเลขยังสวยอยู่สำหรับเดโรซานแม้สเปอร์สจะหลุดเพลย์ออฟไปนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสตาร์ของ Dallas Mavericks คริสตาร์ปอซิงกิสนะครับจะไม่ได้เล่นในช่วงต้นของฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับ เขาฟื้นฟูจากการผ่าตัด นะครับที่บริเวณ เข่าขวานะครับ ก็ เออแมปหวังว่าปอซิงกิสจะเล่นให้กับทีมได้ในช่วงวันปีใหม่นะครับ ก็แต่ก็คิดว่าต้องการให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทีมนะครับ ก็ ยี่สิบจุดสี่ แต้ม เก้าจุดห้า rebound สอง บล็อกต่อเกมในฤดูกาลที่แล้วกับ ทีมดาวเดียวครับทีมเมืองดาวเดียวไม่ใช่ทีมดาวเดียวนะครับเจมส์ฮาร์เดนนะครับไม่ต้องการจะอยู่กับ Rockets แล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะย้ายไปอยู่กับ Brooklyn Nets นะครับเพื่อไปรวมกับเควินดูแรนต์และไครีเออร์วิงครับก็เป็นโอกาสสำคัญของทีม Nets นะครับที่จะมีทีมที่ควรจะมีบ้างนะครับในนิวยอร์กแล้วก็จะทำให้เป็นทีมอันดับหนึ่งในนิวยอร์กต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าฮาร์เดนย้ายไปสักปีสองปีเป็นอย่างน้อยนะครับ อเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยมีเรื่องอยู่ที่มหาวิทยาลัยไมอามี่นะครับเนื่องจากว่ามีเกมที่เลื่อนไปประมาณสามเกมของมหาวิทยาลัยที่ฟอร์มใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็มันอาจจะทำให้โอกาสไป แข่งเพลย์ออฟมันก็จะได้โบที่ไม่ค่อยสวยจากประเด็นที่เกมโดนเลื่อนเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างเช่น เอ่อเกมกับจอร์เจียเทค นะครับก็จะเล่นสิบเก้าธันวาเกมกับเวสต์ฟอเรสต์เล่นวันที่ห้ากับนอร์ทแคโรไลนาเล่นวันที่สิบสองนะครับก็ต้องดูว่าแต่ต้องดูด้วยว่าในส่วนของ Miami Hurricanes จะ ได้เล่นในรอบชิงแชมป์ เอ ซี ซี ไหมแต่มองว่ายังยากเมื่อเจอเมื่อเทียบกับพวกเคมสันพวกอะไรพวกนั้นนะครับแต่นี่คือที่อัปเดตให้ทราบกัน Texas เอ แอนด์ เอ็ม ก็มีประเด็นอยู่ประมาณสองเกมนะครับที่ต้องจัดการ ฟอร์มดีแต่ติดโควิดนะครับมันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ในส่วนของเบสบอลกันบ้างนะครับ เบสบอลเนี่ยมีการประกาศรายชื่อนักเบสบอลในหอเกียรติยศ ออกมาเมื่อปีที่ผ่านมาอย่างแลร์รี่วอลเกอร์เขาออกมาออกเขาออกมาเขียนใน Twitter นะครับบอกว่าปีนี้ไม่ต้องมาดูชื่อตัวเองลุ้นแบบใจหายใจคว่ำใน รายชื่อนอมินีอีกแล้วนะครับเพราะเขาได้ไปแล้วนะครับ แต่ปีนี้นะครับคนคนที่ได้ลุ้นอยู่เนี่ยที่น่าสนใจนะครับก็อย่างเช่นเคิร์ตชิลลิงโรเจอร์คลิเมนส์แบร์รี่บอนส์ นะครับ ซึ่งสองคนต่างนี้ยังมีประเด็นเรื่องของสเตียรอยด์อยู่นะครับแต่ถ้าใครสักคนได้เข้าไปอนาคตก็คงไปกันหมดอะเอาพูดตามตรงเรื่องสเตียรอยด์ไม่ต้องพูดถึงพีทโรสนะครับ คนที่เข้ามาใหม่อย่างเช่นแบร์รี่ซิโตนะครับเล่นให้กับโอ๊กแลนด์และซานฟรานซิสโกนะครับ ปีที่ดีมากปี สองพันสอง ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ ห้า นะครับ แล้วก็ในส่วนของมาร์คบูเฮิลนะครับที่เป็นหนึ่งในสมาชิกคนที่ขว้าง Perfect Game ได้นะครับ เอ่อ ในเมื่อปี สองพันเก้า นะครับแล้วก็โลฮิเตอร์เมื่อปี สองพันเจ็ด กับ White Sox ทั้งคู่นะครับ มือขว้างคนอื่นมีทีมฮัสสันมี เอ เจ เบอร์เน็ต นะครับแล้วก็ outfield คนหนึ่งที่เข้ามาอย่างทอรี่ฮันเตอร์ นะครับที่เข้ามา ก็รอดูนะครับว่าจะเอาอย่างไรนะครับแต่เดี๋ยวใน Twitter ก็จะมีคนติดตามให้ว่าใครโหวตอะไรไปบ้าง นะครับเพราะว่ารายชื่อก็มีแบบ สามสี่ร้อย คนนะประมาณนั้นนะครับ เอ่อวันนี้เราให้ข่าวส่วนใหญ่เนี่ยให้กับในส่วนของ ฮอกกี้น้ำแข็งนะครับ การออกชุดใหม่นะครับชุดย้อนยุคแบบดัดแปลงนะครับหรือว่า reverse retro นะครับในลีกฮอกกี้น้ำแข็ง เอ็น เอช แอล ก็มีหลายทีมที่น่าสนใจนะครับดังนั้นผมเลยยกตัวอย่างเสื้อบางทีมที่น่าสนใจทีมแรกนะครับ Colorado Avalanche นะครับอย่างที่หลายคนน่าจะทราบทีมนี้เคยเป็น Quebec Nordiques มาก่อนนะครับคราวนี้ก็เลยนำโลโก้ของ Nordiques นะครับมาปะไว้บนเสื้อเลยนะครับแล้วก็เป็นเสื้อสีขาวนะครับแต่ใช้สีของ โคโลราโดนะครับก็น้ำตาลกับน้ำเงินนั่นแหละเอ้ยขอโทษเป็น เป็นสีเลือดหมูกับน้ำเงินนะครับมาประกอบกันสวยนะครับข้างล่างมีตา Fleur de Lis ด้วยนะครับ ตาตราแบบถ้าเห็น New Orleans Saints นะเออตราแบบนั้นนะครับ เอ่อทีมที่น่าสนใจทีมต่อไปเนี่ยต้องพูดถึง Los Angeles Kings นะครับที่ใช้สี เอ่อสีเก่านะครับหรือว่าสีเลเกอร์นั่นเองนะครับม่วงกับเหลืองเนี่ยมาใส่ในเสื้อของตัวเองนะครับ ทีมที่น่าสนใจทีมต่อไปเนี่ยต้องเป็น New Jersey Devils นะครับทีมนี้ก็ใส่เสื้อสีเขียวนะครับแล้วก็ใช้ลายสีแดงขาวสีประจำทีมนะครับอันนี้ก็สวยนะครับ Montreal Canadiens เองนะครับทีมทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างปรับโฉมไปได้พอสมควรนะครับเสื้อเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าเป็นตัวทีมแล้วก็สีขาวแดงอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งเสื้อสีน้ำเงินนั้นก็จะพูดได้ก็เป็นทีมอย่างเช่นเอ่อ ดับเบิลยู เอช แอล Spokane หรือ Toronto Junior Canadiens แบบนั้นนะครับ นั่นเป็นทีมแบบล่างๆลงไป Carolina Hurricanes เองก็ใช้ตรา Hartford Whalers นะครับมาปะไว้นะครับ เสื้อเป็นเสื้อสีเทานะครับ แต่ว่า เออสีประกอบเนี่ยก็น้ำเงินเขียวสีเก่าของ Hartford Whalers นะครับ Minnesota Wild ไปนำสีของ Minnesota North Stars ในอดีตมานะครับ มาเป็นเสื้อสีขาวก็จริงนะครับ และสีประกอบเนี่ยเป็นสีเขียวและสีเหลืองนะครับ แต่สวยเลยทีเดียวนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยทีม อื่นๆที่น่าสนใจต้องพูดถึง Pittsburgh Penguins นิดนึงนะ ตัว Pittsburgh ลายขวาเขียนนะครับ เป็นตัวอักษร พี ไอ ที ที ไล่ลงไปเนี่ย ขวาง นะครับ จากซ้ายบนลงไปขวาล่าง แต่เป็นเสื้อสีขาวนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Pittsburgh นะครับ เอ่อ Tampa Bay Lightning นะครับ ก็ตัวอักษรแบบเก่านะครับ มาใส่ในเสื้อของตัวเอง Boston เองก็เป็นสีเหลืองเรียบง่ายนะครับ สีเหลืองเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มีตราหมี รอขย้ำเหยื่ออยู่ที่ไหล่นะครับ แต่ว่าก็ใช้โลโก้ทีมในยุค เก่าลงไปเป็นหลักนะครับ อันนี้เท่าที่ ดู เอ่อ เวกัสเองนะครับ เวกัสก็ในทีมใหม่ที่สุดในขณะนี้ก็ไม่ได้มีทีมในอดีตแน่ๆ แต่มีทีมฮอกกี้เล็กๆ อย่างเช่น Las Vegas Thunder ในยุค เก้าสิบ ก็เลยเอาสีแดงเป็นหลักเนี่ยมาใช้ นะครับ Anaheim นะครับ ในส่วนของ Anaheim Ducks ก็เป็นรูป เป็ดกระโดดมาจากผิวน้ำ นะครับ วางไว้ตรงกลางแล้วก็ใส่เสื้อฮอกกี้ของทีมอีกที คือดูดูแล้วดูดิสนีย์ที่สุดเลยนะครับ ในส่วนของ Anaheim นะครับ Calgary เองนี่เอารูปม้ามาติดไว้นะครับ ที่เสื้อเป็นเสื้อสีดำสำหรับ Calgary Flames นะครับ ก็เอ่อทีมที่ดูแล้ว เอ่อไม่รู้จะว่าไงดีมากที่สุดคือ Detroit Red Wings นะครับ มาในเสื้อสีขาวขาวโพลนเลยนะครับ มีขอบเทานิดเดียวเหมือนเหมือนลืมออกแบบหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ แต่มองแล้วมันไม่ใช่นะครับ เมื่อเทียบกับหลายๆทีมนะครับ ไปดูที่เว็บไซต์ของ Sport Illustrated นะครับ เอส ไอ ดอท คอม นะครับ ขอบคุณมากๆเลย นี่คือข่าวทั้งหมดของวันนี้นะครับ ติดตาม Nations League เดี๋ยวมาสรุปกัน เดี๋ยว สักวันพฤหัสเดี๋ยวน่าจะได้พูดถึง African Nations Cup ด้วยนะครับ ที่น่าจะได้ทีมเข้ารอบสุดท้ายจนครบนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ